คลิปที่2นะครับ วัดถ้ำขาม ลงมาเจอจับนกยุงต่อก็เจอลิงครับ ลิงตูดแดงๆ ตอนนี้เดินลงมาข้างล่างมา นมัสการหลวงปู่ฟั่นนะครับ เดินตามลิงอยู่ ไม่รู้ลิงจะพาไปไหน ไปไหน ไปไหน เอา อุ้ย ดู ขอทางหน่อย ไป ไปไหม ด้วยวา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 ยลิงคู เจอลิงคูอะ รู้แล้วว่ามึงเป็นเจ้าถิ่น ดู ทำไงดีอ่ะ จะไปต่อ ดู เอา ลิงคูอ่ะ เขาจะไปด้านนู้นน่ะ มึงก็ไปสิ น่ากลัวมาก ลิงคู คลิปที่2โอ้ มีกุฏิ เดินนำต่อไป มาคนเดียวอีกแล้วครับ ลูกกับเมียก็เดินทิ้งกันไปอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้เดินไปไหน ไปต่อ คนเดียว ทำไมมีใครไว้อัฐิตรงนี้ด้วย งง โอ้ เนี่ยเหรอ คนแกะสลัก แกะสลักพระพุทธรูปที่หน้าผา เนี่ย องค์เบ้อเร่อเลย ถ่ายไปเรียบร้อย โยมห้ามผ่าน อ้าว สังงั้นแล้วกูไปไหนต่อล่ะ โห ยังมีทางเดินล้อไปได้อีก ไอเด เอาแล้ว มาคนเดียว ไอเด เรียกลูกครับ นี่ประสูติ2โดนทิ้งรอบ2เรียกอดี2รอบแล้ว เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ ก็ยังเป็นถ้ำอยู่ดี มาคนเดียว เราก็จะไปต่อกันเรื่อยๆนะครับ อย่าถามนะว่าไปทางไหนต่อ เมื่อกี้เจอลิงเจ้าถิ่น น่ากลัวมาก เนี่ย มีทางซ้ายกับทางขวา ทางขวาน่าจะเป็นกุฏิ ทางซ้ายก็กุฏิ กุฏิวัด กุฏิวัดอีกแล้ว ไปต่อเรื่อยๆ ยังเดินไปต่อเรื่อยๆ episode 2คลิปที่2ว้ายลื่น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 เกือบล้มเนี่ย งงเว้ย ระวังลื่น เจอลูกกับเมียแล้วครับ เดินลงมา เราจะจบคลิปที่2กันโดยที่ว่าเจอลูกกับเมียนะครับ นะ